โจทย์ข้อนี้ให้สมการมาสมการหนึ่งแล้วให้เราหาว่า ยี่สิบห้า ยกกำลัง x มีค่าเท่าใด ก็เลยเนี่ยเรามาดูในวงเล็บก่อน ในวงเล็บก็คือ สิบเอ็ด ลบรากที่สองของ root หนึ่งร้อยยี่สิบ root หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเราแยกตัวประกอบได้ก็คือเป็น สี่คูณสามสิบ ดังนั้น สิบเอ็ด ลบ root หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด ลบ root สี่คูณกับ สามสิบ ทีนี้ตัวหน้าเนี่ย สิบเอ็ด เนี่ยเราแยกเป็น หกบวกห้า ส่วนใน root เนี่ย สี่ ก็คือ สองคูณสอง สองเหมือนกัน สอง ตัวออกมาได้ หนึ่ง ตัว สามสิบ ก็คือ หกคูณห้า ดังนั้นตรงนี้ก็สามารถเขียนได้ว่ารากที่สองของ หก ลบรากที่สองของ ห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ในโจทย์เนี่ยด้านซ้ายมือของสมการเนี่ย สิบเอ็ด ลบ รูท ยี่สิบเอ็ด มันยกกำลัง x ลบเศษหนึ่งส่วนสอง จากเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยฐานเหมือนกันหารกันนำกำลังมาลบกัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนแยกได้ว่า สิบเอ็ด ลบ รูท หนึ่งร้อยยี่สิบ ยกกำลัง x หารด้วย สิบเอ็ด ลบ รูท หนึ่งร้อยยี่สิบ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง รูท ห้า เนี่ยอยู่ด้านซ้ายเป็นบวก เราย้ายไปด้านขวาก็จะเป็นลบ เพราะฉะนั้นด้านขวามือก็จะเป็น รูท หก ลบ รูท ห้า รูท หก ลบ รูท ห้า ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยเราแทนค่าลงไป แทนลงไปใน สิบเอ็ด ลบ รูท หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นก็จะได้ว่า รูท หก ลบ รูท ห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็ยกกำลัง x กับ รูท หก ลบ รูท ห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นเราก็สามารถที่จะตัดทอนกันได้ ก็คือ สอง ตัดกับเศษหนึ่งส่วนสอง ตัวส่วน เสร็จแล้วเราก็ย้ายส่วนย้ายขึ้นไปคูณ กับทางด้านขวามือของสมการ ดังนั้นก็จะได้ว่า รูท หก ลบ รูท ห้า ทั้งหมดยกกำลัง สอง เอ็กซ์ เท่ากับ รูท หก ลบ รูท ห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า x เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า ยกกำลัง x ก็คือ ยี่สิบห้า ยกกำลังหนึ่ง ซึ่งก็เท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง